สวัสดีครับ ลุงศักดิ์.ชาแนล มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาทำบุญร่วมกัน เทปูนหน้าศาลาวัดครับ บ้านคำเจริญนะ เทถนนคอนกรีต เป็นถนนนะครับ เป็นถนนคอนกรีตหน้าวัด ครับ ญาติโยมเราก็มาเยอะนะครับ มาช่วยกันนะ อ้าว เตรียมตัวพวกเรา ลูก เอา หลวงพี่กับลูกเด้อ หลวงพี่เด้อ <laughs> หลวงพี่พจน์เด้อ หลวงพี่พจน์ขยันขันแข็งก็โยมพุ้นเด้อพี่น้องเฮา ได้จัดการเทบัดพี่น้องบัด อ่ะ เตรียมตัว แล้วกล้องยูทูบ <laughs> ไป ไป
พักผ่อนเนี่ย พักเร็ว พักเลย ญาติโยมจะนั่งหลับ ไม่ใช่โดนแล้วขยัน
เอา เตรียมเลย เทเลย
อ้าว
ญาติโยม โอ้โห โอ้ เจอของแท้ตัวนี้ โอ้ เจอของแท้แล้วครับนี่ โอ้ หลวงพี่ยูทูบครับ <laughs> เจอของแท้แล้ว คันที่สองแล้วนะครับพี่เนาะ คันแรกเทไปเรียบร้อย อันนี้คันที่สอง จักคิวหลวงพี่นี่ จักคิว จักคิวสิเทวันนี้
ที่ว่า 11 คิวบ่
โอ้ เทไปแล้ว 5 คิวเนาะ ประมาณ 11 คิว วันนี้เทล็อกหนึ่งไปก่อนเนาะ มื้อนี้เท มื้อนี้เทล็อกนั่น
เทถนนเสร็จแล้วไปแต่งสองฝั่งเอา
เอา ซอยกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้มา มา มาเทปูนซอยกัน เอาบุญร่วมกัน เดี๋ยวเบิ่งเขาเจ้าเทอยู่กัน โอ้ แดดแจ่มเลยเนาะ พนักงานเฮา พนักงานกวาดปูน
ฮัลโหล เฮ้ย บ้านเขาเนี่ย
เห็น เห็น เอา ร่วมแรงร่วมใจกันเฮา บุญบ้านเฮาเนาะ โอ้ พนักงานก็หลายอยู่พี่น้อง มาร่วมทำบุญร่วมกัน ซอยกัน รถแท็กซี่แพ็ค ช่วยกัน ช่วยกัน โอ้ระวังเด้อไว้เม็ดเฮานี่แหลมคมเด้อ ครับครับขอไว้ มีหลวงพี่หลวงพ่อ มีครูบาอาจารย์เพิ่นก็ร่วมไม้ร่วมมือซอยกันดีครับ โอ้เพิ่นหัวหน้าใหญ่เพิ่น
เอาซ้ำบ้างหันล่ะ ตั้งเกี่ยวก้อนเอาไปยังไง
โอ้ <laughs> น้ำมาแล้วนะ พนักงานฉีดน้ำแล้ว พนักงานฉีดน้ำ โซเฟอร์เพิ่นเนาะ ต้อง ราดน้ำกันครับ ราดน้ำกันแล้วกันปูนที่พวกเขากันดีที่ว่าจับกันเนาะ เอาเตรียมพร้อม ปล่อยเลย ปล่อยปูนเลย ว่าหลวงพี่บ่ฮ้อนบ่ก็บ่ใส่หมวกนั่นน่ะบ่ฮ้อนบ่ ฮะ เอาอยู่บ่ เอาโอเคโอเคเดี๋ยวไปให้หมวก เอาหมวกให้หลวงพี่กันนะ ปล่อยแล้วครับปล่อยปูนแล้ว พอดีพอดี พอดี แล้วนั่นแขนท่านนี่เราพอดีเลยนี่ อ่ะสายันลุย <laughs> สายันลุยเลยครับ โอ้ดึงไหวเมตรเฮาขึ้นน้ำเลยเด้อ ไหวเมตรเฮาติด มันอยู่ช่วงกลาง ร่วมแรงร่วมใจเด้อ เทคอนกรีตนาวัดนะครับนาศาลาบ้านคำเจริญ เอา นี่พอออกแม่ออก บ้านเฮาร่วมใจร่วมสามัคคี ซอยกันคนละไม้ละมือครับ เอาบุญน้ำกันเด้อ พี่น้องเฮา คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงศักดิ์ชาแนลนี่เด้อครับเด้อ ช่องน้อยๆ อยู่ดอก เดี๋ยวสิไปเทปูนนำเพิ่นก่อน <laughs> เพิ่นว่า โอ้ย ลุงศักดิ์นี่เอาเปรียบหมู่แล้วซั่น เดี๋ยวไปเทปูนกรวดปูนใส่เพิ่นเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ